สวัสดีค่ะนะคะกลับมาเจอครูนะคะวันนี้นะคะจะเป็นทุนอินเดียถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมหาวิทยาลัย Parul University นะคะมหาวิทยาลัยเอกชนนะคะที่ดีที่สุดในฝั่งตะวันตกของประเทศอินเดียในขณะนี้แล้วก็เป็น Top University นะคะก่อนอื่นนะคะอย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์ให้ครูยุ้ยนะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับครูยุ้ยในการทำเพจนี้นะคะทุนเรียนต่อต่างประเทศฟรีทุนเรียนในไทยนะคะเป็นไงบ้างนะคะทานข้าวกลางวันอิ่มกันหรือยังนะคะสุดท้ายครูยุ้ยก็ไม่ได้กินข้าวนะคะก็นั่งตอบคำถามโทรศัพท์ผู้ปกครองนะคะเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงรวดเร็วมากนะคะก็กลับมาเจอครูยุ้ยนะคะบ่ายโมงใช่ไหมคะก็เมื่อกี้คุยโทรศัพท์กับผู้ปกครองกันสุดท้ายก็ไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวทำไลฟ์สดนี้เสร็จจะไปกินข้าวนะคะบ่ายโมงแล้วยังไม่ได้ทานข้าวทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะครูยุ้ยแปะนะคะก็คือครูยุ้ยเนี่ยก่อนหน้านี้ครูยุ้ยทำลิงก์นะคะเป็นไลฟ์สดของสถาบันนะคะ Parul University กับเจ้าหน้าที่พา campus tour นะคะเพราะว่าในมหาวิทยาลัยมีสระว่ายน้ำด้วยน้อยมากในมหาวิทยาลัยที่ประเทศอินเดียมีสระว่ายน้ำนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยนะคะขอแชร์นะคะเป็นวิดีโอนะคะมหาวิทยาลัยประเทศเอ่ออินเดีย Parul University เป็นอย่างไรนิจะพา campus tour นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้นะคะครูยุ้ยขอ sharing screen เข้ามากันแล้วนะคะทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะมีตั้งแต่ภาษาปริญญาตรีโทเอกเดี๋ยวเราจะมา campus tour กันก่อนนะคะเป็นวิดีโอแล้วจะนะคะเราก็จะพูดถึงคณะว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวพี่ขอ sharing screen นะคะนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะโอเคได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ sharing screen ได้หรือยังเดี๋ยวหน้าจอมันจะมืดไปแป๊บหนึ่งนะคะมีขอขอ sharing screen เกี่ยวกับเออเป็นมหาวิทยาลัยพารูหน้าตาเป็นยังไงมหาวิทยาลัยที่ให้ทุนกับน้องๆนะคะเพราะว่าน้องๆจะได้ทราบว่าที่ให้ทุนเนี้ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้เป็นทางเข้านะคะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอมหาวิทยาลัยพารูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะจริงๆแล้ววันนี้จะต้องมาเจ้าหน้าที่มันต้องมาไลฟ์สดกับครูยุ้ยแหละแต่วันนี้เขาฉีดวัคซีนกระทันหันวันนี้นะคะอินเดียเขาฉีดวัคซีนกันวันนี้ก็เลยนะคะโอเคแป๊บหนึ่งนะคะ sharing screen แป๊บหนึ่งโอเคมาหรือยังเอ่ยเดี๋ยวครูดูซินะคะมาหรือยังโอเคมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนะคะว่าพารูหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะอันนี้จะเป็นประตูทางเข้านะคะประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยน่าเรียนมากๆนี่แค่ประตูทางเข้านะคะยังใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะคะมหาวิทยาลัยมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะก็น้อยมากในมหาวิทยาลัยในประเทศอินเดียมีสระว่ายน้ำนะคะอันนี้จะเป็นแค่ประตูทางเข้านะคะก็ยังดูดีขนาดนี้นะคะน่าเรียนทีเดียวนะคะนี่จะเป็นมีเจ้าหน้าที่ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะในประตูทางเข้านะคะ น้องๆคนไหนสนใจสมัครนะคะ เดี๋ยวคุณยุ้ยค่อยตอบคำถามแต่ละคนนะคะ อันนี้จะเป็นประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ถ้าเกิดดูมหาวิทยาลัยใหญ่โตเห็นไหมคะ มีหอมีตึกทางด้านขวาของน้องๆเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ เวลาน้องเจ็บป่วยสามารถที่จะหาหมอนะคะ ที่โรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยได้ แล้วก็มีที่พักในมหาวิทยาลัยทุกอย่างครบถ้วนมีทุกอย่างมีอาหารมีอะไรอาหารเอเชีย เดี๋ยวครูยุ้ยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูนะคะ เป็นนะคะเดี๋ยวพี่ขอนิดนึงนะ เดี๋ยวจะให้ดูไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูภาพมหาวิทยาลัยโดยรวมประมาณไหน อันนี้จะเป็นนะคะศิษย์อันนี้จะเป็นศิษย์เก่านะคะ ที่เมื่อกี้น้องผู้หญิงคนเมื่อกี้ก็คือเป็น Miss World นะคะ ก็เป็น Miss World แล้วก็เรียนแพทย์ด้วยจบจากมหาวิทยาลัยพารูนนะคะ นี่จะเป็นงานรับปริญญาซึ่งเขาจัดในมหาวิทยาลัย นี่จะเป็นบรรยากาศในมหาวิทยาลัยคืออยากจะให้น้องๆเนี่ยเห็นบรรยากาศในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างไรนะคะ นี่เป็น Miss World เลยนะคะ แล้วดาราฮอลลีวูดนะคะ หรือว่าดารานักร้องนะคะ ที่มีชื่อเสียงก็จบจากมหาลัยพารูนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยุ้ยค่อยตอบคำถามน้องๆนะคะ นี่คุณยุ้ยอยากจะให้ดูบรรยากาศในมหาวิทยาลัยก่อนจะเป็นอย่างไร นี่จะเป็นหอประชุมของเขาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในมหาวิทยาลัยเห็นไหมคะ มหาวิทยาลัยใหญ่มากๆนะคะ ถ้าเกิดดูภาพนี้นะคะ มหาวิทยาลัยใหญ่ เดี๋ยวนี้ให้ดูนิดนึงนะคะ นี่ถ้าเกิดเห็นภาพเห็นไหมคะ มหาวิทยาลัยมีสองฝั่งมีสองฝั่งเลยนะคะอาณาบริเวณใหญ่มาก แล้วก็มี sport club มีสนามเทนนิสนะคะ สนามบาสนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ มีจิมนะคะ ก็คือมีห้องฟิตเนส ห้องโยคะนะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่โตมากนะคะ มี Miss World นะคะ เป็นศิษย์เก่าของที่นี่ แล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียงก็จบที่มหาลัยพารูนด้วยนะคะ ดาราฮอลลีวูดอะไรเงี้ยนะคะ ดาราก็จบจากที่นี่นักร้องอะไรเงี้ยนะคะ ที่มีชื่อเสียง คนนี้เป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยนะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นภาพบรรยากาศในมหาวิทยาลัยประมาณไหนนะคะ มีทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตั้งแต่มีทุนตั้งแต่เรียนภาษาปริญญาตรีโทเอก คนไหนไม่เก่งภาษาสามารถที่จะไปเรียนได้เหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ น้องคนไหนไม่เก่งภาษาสามารถได้ทุนภาษาและบวกปริญญาตรีหรือโทหรือเอกก็ได้นะคะ ตอนนี้สามารถเรียนออนไลน์จากเมืองไทยได้นะคะ โอเคเดี๋ยวนี้ ขอ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คณะต่างๆนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ น้องๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะทราบคณะต่างๆ faculty นะคะ ถ้าเกิดดูจากหน้าจอนะคะ เดี๋ยวครูดูซิว่ามันขึ้นหรือเปล่านะคะ ในมือถือครูยุ้ยนะคะ คณะที่สมัครได้นะคะ มีตั้งแต่เรียนภาษาถึง หนึ่ง ปีนะคะ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี น้องคนไหนไม่เก่งภาษาอยากจะเรียนภาษาอังกฤษบวกปริญญาตรี ภาษาอังกฤษบวกปริญญาโท หรือภาษาอังกฤษบวกปริญญาเอก ตอนนี้เรียนออนไลน์ได้ที่ในเมืองไทยนะคะ เพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยอยากจะเรียนออนไลน์ก่อน พอหมดโควิดค่อยไปเรียนที่อินเดียบินไปเรียนก็ได้นะคะ ทีนี้คณะต่างๆนะคะ น้องลองดูนะคะ บนหน้าจอของครูยุ้ยนะคะ เว็บไซต์ parul university dot ac dot in นะคะ มีตั้งแต่ สถาปัตย์นะคะ การวางแผน หรือว่าจะเป็นกสิกรรม หลายๆคนอยากจะเรียนพวกเกษตรกรรม เกี่ยวกับเรียนเพื่อมาเป็นเกษตรกรหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีพวกกสิกรรม agriculture อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมี หรือว่าจะเป็นในส่วนของโยคะ หรือว่า commerce วิศวะนะคะ แล้วก็พวกกายภาพบำบัด ไอ ที Computer Science ก็รู้อยู่แล้วว่าของอินเดียเนี่ยติดระดับโลกนะคะ ทุกคอร์สนะคะของพารุนมีฝึกงานค่ะนะคะ ทุกคอร์สของพารุนมีฝึกงานจริงนะคะ internship นะคะ ซึ่งดีมากๆ หรือว่าจะเรียนเป็น library บรรณารักษศาสตร์ หรือว่าจะเป็น ไอ เอส นะคะ ไอ ที หรือว่าแพทย์ พยาบาล เภสัช Public Health นะคะ สุขภาพนะคะ แล้วก็เขาก็ดังพวกกายภาพ เพราะว่าเขาจะมีมหาวิทยาลัยนะคะ เกี่ยวกับคือมหาในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีโรงพยาบาลนะคะ เขาจะดังเรื่องแพทย์ พยาบาล กายภาพบำบัดด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์ Applied Science นะคะ หรือว่า Art Fashion Design หรือว่าจะเป็นเอ่อพวกเอ่ออะไรอะทำหนังนะคะ หรือ Animation ทรี ดี ต่างๆ หรือว่าจะเป็น Aviation Management การจัดการการบินนะคะ Design Fine Art Fashion Design Hotel การจัดการการโรงแรม Catering Technology นะคะ กฎหมายการจัดการนะคะ แล้วก็พวก Social Work นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคณะตั้งแต่ปริญญาตรีโทเอกเดี๋ยวพี่ขอ stop sharing screen นิดนึงนะคะพี่ขอ stop sharing screen เดี๋ยวกลับมาเจอหน้าครูยุ้ยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเจอหน้าครูยุ้ยอธิบายการสมัครนะคะ การสมัครง่ายๆไม่ยากนะคะ การสมัครเข้ามหาวิทยาลัยพารุนเป็นอย่างไรนะคะ มาละเจอหน้าครูยุ้ยแล้วนะคะ กลับมาเจอหน้าค่าหน้าค่าตาครูยุ้ยนะคะนะไม่เบื่อกันนะคะ วันนี้จะเจอกันทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอหน้าครูยุ้ยแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหน้าจอให้มันเล็กๆนะคะนิดนึงโอเค วันนี้เจอกันให้เบื่อไปสักข้างหนึ่งกันไปเลยนะคะ ก็หลักฐานการสมัครนะคะ เมื่อกี้คุณวิพูดละนะคะ มีคณะอะไรบ้างนะคะ คนไหนนะคะไม่เก่งภาษาสามารถทำแพ็กเกจเรียนภาษากับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกได้นะคะ ก็น้องๆสามารถจริงๆแล้วมันมี education ด้วยเมื่อกี้คุณวิลืมบอกไปเกี่ยวกับการศึกษานะคะ มี education ด้วย วิศวะก็มีนะคะ น้องๆคนไหนอยากจะสมัครคณะต่างๆที่คุณวิบอกละนะคะ วิศวะเมื่อกี้ลืมพูด น่าจะลืมพูดนะคะ วิศวะแล้วก็พวกอะไรอ่ะเอ่อคณะต่างๆที่เมื่อกี้คุณวิบอกมันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็สามารถสมัครกันได้เนาะ แล้วก็ส่งหลักฐาน passport transcript resume ที่ด้านหน้าจอที่น้องเห็นนะคะ ส่งมาที่นะคะอีเมล info at go to scholarship dot org หรือส่งมาที่ line at studyplus นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็คือถ้าเกิดน้องจะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เลยคือ line at studyplus นะคะ ถ้าเกิดจะสมัครนะคะพูดคุยก่อนก็ได้ว่าจะสมัครนะคะ ที่ line at studyplus ด้านบนทำการวันพุธเด้อนะคะ ก็หยุดยาววันเสาร์ถึงวันอังคารเพราะว่าเป็นวันหยุดราชการเขาเรียกวันหยุดยาวนะคะ ที่ทางรัฐบาลประกาศแล้วนะคะ ก็ทำงานแต่วันพุธส่งหลักฐานพาสปอร์ต transcript resume แล้วนัดสัมภาษณ์ค่ะ รวมถึงทุนปริญญาเอกด้วยนะคะครูก็ได้ทุนปริญญาเอกที่นี่นะคะ ก็ถามว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในฝั่งตะวันตกของอินเดียในขณะนี้นะคะ เป็น Top University ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นนะคะ คือถามว่ามี facility ต่างๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ cafeteria มีโรงอาหาร เดี๋ยวครูวิเนี่ยนะคะ ก็ในส่วนของ cafeteria หลายๆคนเนี่ยกลัวว่าไปเรียนอินเดียต้องกินอาหารอินเดียอย่างเดียวไหมไม่ใช่นะคะ ในมหาวิทยาลัยมีอาหารเอ่อมีไอติมจากออสเตรเลียยังมีเลย อาหารเอเชียนะคะ มี Subway มีอาหารเป็น Western food นะคะ ก็จะเป็นน้องอาหารเอเชีย น้องสามารถที่จะ enjoy ชีวิตในมหาวิทยาลัยเพราะมีครบเลย มีสถานที่ออกกำลัง มี gymnasium มีเขาเรียกอะไร fitness center มีโยคะ room หรือว่าจะเป็นเออสนามฟุตบอลเขาเรียกอะไรสนามเทนนิสนะคะสนามเทนนิสหรือว่าจะเป็นเออเป็นสระว่ายน้ำนะคะแล้วก็มีกิจกรรม และทุกคอร์สเนี่ยจะมี internship ด้วยนะคะ หอพักก็น้องสามารถที่จะเดินไปเรียนได้หอพักนะคะ ก็เป็นของเด็กนักเรียนเนี่ยนะคะ คือมันจะมีตึกที่สร้างใหม่ด้วยนะคะ น้องสามารถที่จะ enjoy เอ่อหอนะคะ เป็นตึกใหม่ในมหาวิทยาลัยพารูด้วย ซึ่งดีมากๆ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเอกสารสมัครง่ายๆนะคะ ส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ เรซูเม่นะคะ มาที่ LINE at studyplus ด้านบนก็ได้ แล้วพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนจะได้เร็วนะคะ หรือว่าส่ง คือถ้าเกิดน้องส่งมาที่ info at go to scholarship dot org ด้านล่างเนี่ย สุดท้ายน้องก็ต้องไปคุยที่ LINE at อยู่ดีนะคะนะ ที่ LINE at studyplus จะมีเจ้าหน้าที่ตอบนะคะ โอเคนะนะจ๊ะเคลียร์ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตอบคำถามนะคะ น้องอเล็กซานเดอร์นะคะ ถ้าหากต้องการไปเรียนมัธยมต่างประเทศนะคะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เกินหนึ่งล้านไหม จริงๆแล้วเนี่ยนะคะจะมีเอ่ออย่างค่าเรียนโปแลนด์นะคะ ก็เทอมหนึ่งปีเทอมหนึ่งประมาณเก้าหมื่นนะคะ ก็ค่าครองชีพค่าหอประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่เกินล้านหนึ่งแน่นอนนะคะ ก็อย่างอย่างแคนาดาก็ไม่เกิน ถ้าเกิดแคนาดาเสียเงินไม่ได้ทุนปีหนึ่งประมาณห้าแสนรวมที่พักด้วยนะจ๊ะนะ คือครูยุ้ยก็ตอบเป็นกลางๆแล้วกันนะคะนะ แล้วก็น้องเบนซ์ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจคลิกไลค์ให้ครูยุ้ยขอบคุณมากค่ะนะคะ ก็นะก็รู้สึกแบบนะขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นแฟนเพจนะคะ ก็เป็น เอฟ ซี ในเพจนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเออมีน้องๆแบบสอบถามข้อมูล แล้วก็คือทางครูยุ้ยเนี่ยก็จะให้ข้อมูลเต็มที่นะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ทานข้าวเป็นผู้ปกครองก็หมดไปครึ่งชั่วโมงรวดเร็วมากเลยนะคะ น้องเบนซ์นะคะ แนะนำทุนมามอหน่อยค่ะ มอคือมัธยมหรือมหาลัยคะครูยุ้ยเดาไม่ถูกนะคะ ก็จะมีทุนของมหาวิทยาลัยอยู่ทั่วโลกก็ดูเพจนี้จะวนไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีทุนเดนมาร์กทุนเกาหลีอะไรเงี้ยจะโพสต์ขึ้นไปให้นะคะ โอเคอเล็กซานเดอร์เห็นด้วยครับนะคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นทุนอินเดียนะคะในไลฟ์สดนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ก็จะเป็นเป็น recap สรุปนะคะ แล้วก็ดูภาพในมหาวิทยาลัยหลักสูตรการสมัครนะคะ แต่น้องจะต้องสัมภาษณ์กับคุณ Professor โจโบกอร์นะคะ ก็ดูซิว่าได้จะได้ทุนนะคะ ก็จะมีทุนค่าตั๋วเครื่องบิน มีอะไรที่พักค่าเรียนนะคะนะก็แบบส่งกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์เป็นกำลังใจให้ครูยุ้ยนะคะทำไมดูหน้าจอมัน freezing เป็นหายไปแบบนึงนะ ถ้ามัน freeze หรือเปล่าเอ่ยไม่เป็นไรเราก็ใกล้จบกันแล้วนะคะ ก่อนจากกันนะคะ คลิกไลค์คลิกแชร์เป็นกำลังใจให้ครูยุ้ยนะคะทานข้าวให้อร่อยทีก็จะแวะไปทานข้าวแล้ว เพราะว่าจะต้องไลฟ์สดกับเจ้าหน้าที่ที่โปแลนด์บ่ายสองโมงนะคะบ๊ายบายแล้วกลับมาเจอกับครูยุ้ยใหม่ได้นะคะ เหมือนหน้าจอมัน freezing เลยแหละนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ เวลาบ่ายสองโมงนะจ๊ะทุนโปแลนด์แล้วก็บ่ายสามจะเป็นทุนอังกฤษนะคะ ก็จะเป็น Warsaw Management University และมหาวิทยาลัย Bangor นะคะจะ